ฝั่งไหน เออได้เฉย
อะไรวะ ง่าย
ชิวๆ
โอเคครับ อ่ะ ใครเปิด
นอนก่อนดีไหมเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ TuN Gamer นะ วันนี้เราจะมาเล่น
ตบพันทางไหน
SMP Thankscraft กันนะครับ วันนี้เราจะมาบุกNether Fortress กันนะครับ
ครับผม <laughs> อะไร โอเค ตอนนี้ของผมก็เป็น
เปิดเลยต่อวะ
mending หมดแล้วนะ ทั้งตัวทั้งทุกอย่างเลย
ผมก็เป็นดิ้งในตัวแล้วด้วยการใช้
นี่ทั้งตัวเรียบร้อยนะฮะ
OP เสกมา
มาดูดิว่ามันแรงไหมอะปึ๊กโอเค
เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่มีอะไรเลย
คุณลองยิงผมดูดิ โอ้ยทำไมคุณยิงรถ <laughs> เยอะกว่ามากอะ
เกือบตาย
ยิงกันทำไมเนี่ย
โอเคฮะมานอนก่อนไหมหรือว่าจะไปนอนใน
อย่าซาอย่าซา
Nether ให้มันเช้า
โอ้ย
นอนที่นี่แหละนอนที่นี่แหละ
ตอนนี้ ระเบิดว่าเตอฝากล
นอนนอนูนอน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 
นอนหน่อยนอนหน่อย
อะไรเจ้าของบ้านรอเลยป่ะ
เดี๋ยวของบ้าน
เสีย
เจอซอมบี้
นอน
ธนู
ที่ไหน
ตื่นแล้ว โอเค ไปบุกกัน
โอเคไปที่ Nether Fortress
เสียงซอมบี้มันอยู่ใต้ดินอะช้างมันบักอะ
เดี๋ยวขอเตรียมบล็อกไปเยอะๆก่อน รู้สึกไม่ปลอดภัยมันไม่มีบล็อกอะ
นี่มีบล็อกอยู่ในตัว
ขุดไอ้ขุดในทะลักก็ได้
โอเค netherite
คือแหลก
netherrack โอเค
ไปขุดมาเลยในเธอเลย
ไป
ไปกันเถอะ
อาหารเตรียมพร้อมไป เย่ เงียบเงียบเงียบ
ตูดึม ตูดึมเฮ้ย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 
อุ้ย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 
ทางขึ้นอยู่
โอ
เป็นอะไร
้ย
เฮ้ยติด
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรโอ้ยอุ้ย
โอ้ล่วงล่วงล่วง
อะไรวะ
มี
ล่วง
หันผิด
คนล่วงมีคนล่วง
หันผิดไม่มีอะไร
ล่วง
โอเค
ล่วง
รอเขาขึ้นมาก่อน
รอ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 
อีกตะนุไฟอัดไว้เลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ยิงผิดยิงผิด
โอเคโอเค
ยิงผิดยิงผิด
โอเคลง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 ตามมาตามมาตามมา
โอ้ย
ต่อดีครับรออะไร
ต่อสิฮะแล้วผมจะไม่
เจอพลังแห่งเอเจนซี่
fast bridge ด้วยจริงๆ ใคร fast bridge เป็นยานะ
อย่าตายด้วย
เออเดี๋ยวตาย
ปรับระยะการมองเห็น ปรับระยะการมองเห็นแค่นิดเดียวมองไม่เห็น Nether Fortress เลย
<laughs> มันอยู่ใกล้จริงหมดเลยแบบโคตรโชคดีเกิดมาเฮ้ยมารับ
พูดเลย
advancement กันผมได้นานแล้วจริงๆโอเคมา
เออ
ไป
ขึ้นมา
แต่ตั้งแต่
เลย
EP 2อะ
มาเนี่ยนี่ร่องรอยเนี่ย
ลิกะ
<laughs> โอเคมาวันนี้เป้าหมายคืออะไรเอ่ย
FPS โคตรตกอะตอนเนี้ย
เป้าหมายคืออะไร
สีเป้าหมายคืออะไรจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมกมาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
FPS โคตรตกอะถ้าไม่ได้ลง
สำรวจให้หมด
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
OptiFine นี่ FPS กลางตก
blaze แล้วเจอ blaze แล้วจริงๆตรงนี้ตรงนี้นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตก
เบ็ดกระจอก
ตรงไหนอ่ะ
เบ็ดกระจอก
นี่ไง blaze
อ๋อ ไม่ค่อยมาฟาร์มที่หลังก็ได้
เงี้ยแบบแปะแปะเดี๋ยวตอนอุ้ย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 
อุ้ย
ไม่ต้องมาเดี๋ยวค่อยมาไหม
ไปฟาร์มต่อ อยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวค่อยมาที่หลัง
เราก็ฟาร์ม
ไม่รู้
ก็ได้
เบ็ดแล้ว
มันอยู่มันไม่รู้อยู่ไหนไงก็ต้องมาหามันนี่เพิ่งมาบุก
อุ๊
อ้าวฝั่งนู้น
กลัว
ไม่คือครั้งแรกมาแล้วแบบเจอ Wither Skeleton เงี้ยแล้วมันน่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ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 
ลาวาลาวา
แล้วก็ไปในลาวา
เดินเข้าลาวา
อยู่ไหนอะ
ทำไมล่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเป็นนั่นเหรอ
อยู่ข้างบนหัวแล้ว
อุ้ย
เร็วเกิน
โหลาวาเต็มไปหมดเลย
เออลาวาเพียบเลย
น่ากลัวจังเลย
ข้างล่างนี้มันอะไรครับเนี่ย โอ้โห
น่ากลัวน่ากลัวจังเลย
เฮ้ย blaze rod blaze rod blaze rod
ล่วง ทีเนี่ยหายนะเลยอะ
สองอันนะเว้ย ของแพงนะเฮ้ย
อ้าว
เด็ด
โมย
ตรงนู้นน่ะห่างไกลเลยอ่ะ
แล้วเหรอ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นคือตรงไหน
ตรงนั้นตรงนั้นคือตรงไหน
มันคือตรงไหน
ไกลแล้วตรง
พี่ตะบอกกันไปเถอะ
งั้น
ไอ้บัตรเสาตรงนั้นอะนะ
ตามมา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 
บัตรเสาตรงนั้นอะนะ
ไปไหนล่ะ
ตามมา
ไปไหนวะ
ปันหายไปแล้วเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเด็ด
ตามมา
เกือบตาย
ไม่กระโดดตามมาไม่ต้องต่อบล็อกหรอก ก่อนอื่น save พิกัดไว้ด้วยไหม
อุ้ย
ไม่เป็นไรหลงก็ค่อยหายที
ลงก็ค่อยทีพีเอา ลงก็ค่อย
โอเค
โอ้ยแหลก
ทีพี
มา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 
วิแหลก
โอเค
เนี่ย particle มันเยอะก็อย่างนี้แหละ อุ้ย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 เกือบตกลาว
คือขนาด
อ้าว
า
ปัง ล่วง ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ
ตามมาตามมา คุณตามมาแล้วมาคุณจะเจอ
ไอมันไม่ได้ใส่แค่มันโตได้
มันอยู่ไหนวะ
ยิงนอนยิงโดนนอสไซเดอร์ด้วยอ่ะ
ไม่เจออะไรเลย
โอ้อยู่ตรงนู้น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 
ตัวนึกคือตรงไหนวะ
เออตรงนั้นแหละ ตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะต่อทางไปเลย
โคตรไกลอะโคตรไกลอะบล็อกไม่พอด้วย
<laughs> บล็อกขุดเดี๋ยวขุดฝากไปให้เย่
ไปวิ่งไปเลย
นึกถึงตอนเล่นเบสบอลอะแล้วไปต่อ
เออ
ไปอีกเกาะอะ โคตรเสียวอะ
ไม่แบบต่อไปเกาะคนอื่นนะไม่ใช่ต่อแบบไปกลางอะต่อไปเกาะคนอื่น
เออ โคตรเสียวอะ
อ๋อเจอแล้ว อ่ะบล็อกหมด
อุ้ยบล็อก
ไม่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นพื้นธรรมดาไม่เสียวนะไอ้นี่ข้างล่างเป็นลาวาเว้ย
หมด อุ้ย
อ้าว
ว้าว
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
โอ้ยลงไปเอ้าเอาเกลือตา
อ้าว
โอ้ไม่มีอะไรเลยหยอกหยอกหยอก
โอ้
เช่นกัน
โอ้
มียายูยายู
โอ้ โคตรว่างใหญ่
เฮ้ยแต่มันใหญ่มีเห็นอยู่
ยายูแต่ม องอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
พอจะมีเบาะแสว่ามันมีนะ
มองอะไรไม่เห็นเลย
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
มองอะไรไม่เห็นเลยสั้น
โอ้ ไม่มีอะไร
โอ้โคตรรำคาญเสียอุ้ยเบสอีกแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยเบสอ้าว
เฮ้ย Wither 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 skele Wither
ยิงเอ้ยไอ้นี่
เออวิเทอร์
skele
เจอสเกลเดี๋ยวขอเตรียมอาหารก่อนอาหารหมดไปชุดหนึ่ง
เกลวิเทอร์ เกลวิเทอร์
เราจะไม่แย่งกันยิงทำไมเนี่ย
ตายอุ้ย
เฮ้ย ดับหัว
เฮ้ย
อุ้ยเบสอีกแล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นโดนห้นูอีก
ว
นี่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเอ้ยเจอในทวารแล้ว
เป็นแมงมาคิวอะไร
ว้าว
ว้าวขุดก่อนเลยปล่อยให้แม่งบวกกัน
อุ้ย <laughs> ยิงผิดอีกแล้ว
เย้
เย้
ขุดไปเลย
ไม่ได้หัวอีกแล้วอ่ะ
โซซอย โซเซนโซ
อุ้ย so sad so ซอยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซอย
โซเซ
อีแม็กมาเอ้ย ต้องยิงกี่อันจะตายวะเนี่ย
โอ้ ระดมยิงระดมยิง
อย่า
เออลุมยิงแล็กแม็กมา
แม็กมาคิวหน้า
เย่ เย่
เนี่ยแล้วก็ยิงโดนเพื่อน
อุ้ยติดไฟ
เฮ้ยแต่เชื่อว่ามันแถวนี้มันต้องมีกล่องมันคงไม่ได้มาเปล่าๆนี่ไงมีกล่องข้างในมีทองไม่เอาอะขยะ
อีกแล้ว มีอะไรบ้าง
ว้าว
ไอ้เหี้ยอุ้ยไปด่าทองทำไมอะ
ตรงนี้สู่ความเมืองว้างเลย
มันไกลโพ้น
ไม่มีอะไร โอ้มีฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
<laughs> ฝั่งไหน
โดด
นี่ไง
ลงไปยังไม่เสียวอ่ะ
ว้าวมันยิงมาแล้ว
อุ้ยทอง
มีอีกมีอีกมี
โอ้โหฝั่งนู้นเหรอ
ใช่จะมี
ไม่มี
แม
บล็อกเหลือไหมนะ
บล็อก
่ผมชอบขุดทอง
โอ้ย <laughs> โอ้ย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  sapling อะไร
อะไรอุ้ยอุ้ยเลย อุ้ยอุ้ยเลย
ฮ่าฮ่า รู้นะคิดอะไรอยู่
เออมันยิงมาอีกแล้ว
อุ้ยไปจริงมา
เออ
เฮ้ยหลังจากนี้เราไปฟาร์ม
ไปเดอะฮอลเลย
Blaze กันเถอะไม่ต้องมาลุยอะไรตรงนี้เพราะอย่างน้อยก็เจอ Nether Wart แล้วอะไปฟาร์ม Blaze กันที่นู้นไป
จะ
ที่เก่าของเรา
โอเคมันยิงแม่นจังวะ โอเคมันยิงโดนอีกแล้ว
ปิ้ว ปิ้วยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยโคตรแม่นอะ เอ้ยมันไม่ drop ของด้วย
มองไม่เห็นเลยเนี่ยติดไฟเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยเบส ล่วง
เกือบตกลาวา
ตายปะ
เบส
เจอ Wither อีกแล้ว ตายปะ
โดดออกไปโดดออกไปบวกกับแม็กมาคิว
ไม่เจอนี่เลยอะ
โอเคตาย
Wither Skeleton ยิงให้ได้สักตัวหนึ่งอะมันก็ยิงยากมากคิวอะเออ
โอเคลงไป ถ้ายิง
เอา
ไม่ผมก็วิ่งเข้าไปฟันมันดื้
เน็ตผมอะ เน็ตผมอยู่ดีๆก็ไปเมื่อกี้
อๆเลยนะ ไม่เกี่ยวรุด
โอ้ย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  โอ้ยแหลก
รุดติ้งแม็กมาคิวผัก
แกมันเหลี่ยมไงล่ะยิงมันเหลี่ยม
โคตรเกลียดแม็กมา
ตายซะ ตายซะตายซะตายซะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจอกล้อง
นายออกไปเลยแม็กมาไม่ต้องมาไม่
เจอกล้องอีกแล้ว
มาคิวผักตก
ต้องมานี่คือไม่นี่ไม่ใช่อาณาจักรของนาย
เจอ อู้ Wither สองตัว
อุ้ยอีเดดคลิปมันทะลี่ไว้ไหมเนี่ย
คี
ไม่ได้
ตก
ปแต่ว่าอยู่ใน
มา
ลาวา
Nether อ่ะ ก็ไม่ต้องถามอุ้ยแหลก
ตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
แหลกเท่ากับตายอ่ะที่เนี่ย
คนตายครับ
อุ้ย
แหลกตอนนี้แหลกตอนนี้ไม่เป็นไรถ้าไปแหลกตอนสู้เนี่ย
อุ้ยแม็กมาคิว
อู้ตาย
อ้าวของตกไหม กลับทางนี้นี่แหละฮะเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตถ้าใครว่างๆมาช่วยทำทางแล้วกันนะ
มาแล้ว
คณาคต
อนาคตอนาคต
อนาคตกลายเป็นคณะซะแล้วกลายเป็น
อนา
คณะ
คณะซะแล้ว
อนาคต
ตถาคต
คณะคตเลย คณะคตเลยเออ
คณะ
ไม่ใช่อนาแล้วคณะเลยเออมันผัดคณะเลยจังหวะนี้เออ
อุ้ย
ดีดีดี
โหพีกินมันยิงธนูใส่
<laughs>
หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
อ่ะได้ยินเสียงกาญจนบุรีชัดเจน
การนะเจ้าบุรี
วนวน มันจนนะจ๊ะบุรี
<laughs> นะจ๊ะ ไม่ตัดออกด้วย คุณก็มาเลยฮะมันไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่ถอก เอาเอา มาเบสเก่าทำไมเบสเก่า มาเบสเก่าทำไม
เออเวทเก่าไม่อยู่แล้วไปอยู่ที่ใหม่
ผิดทางหรือเปล่าผิดทางหรือเปล่า ทางลงอยู่ไหนอ๋อ
ความเจริญที่ไม่เจริญ
กาญจนบุรี สรุปมันเจริญหรือไม่เจริญ
ความเจริญที่ไม่เจริญ
เจริญพร
ความ เจริญเจริญไม่เจริญเลย
เจริญพร
เอ้ยความเจริญอะเจริญน้อยสุดจริง
ความเจริญที่เจริญน้อยสุด
เจริญพร
ความเจริญที่เจริญน้อยสุดเออ
โคตรดีไป จะไปเบสใครจริงๆ
จะไปสิ่งอยู่บ้านใคร
ไม่รู้
เออ
สิ่งอยู่บ้านใครดี
ไปบ้านWaSMoKIng ก่อนแล้วกันไหม
มา smoking at every day ใช่ปะ ไปทุบบ้านเลยไปทุบบ้านเลยไปทุบบ้านเลย
โอเคตอนนี้ครับ
ขโมย
ขโมย
ผมจะกลับไปแบบไปปลูก Nether Wart ไปทำอะไรของตัวเองใช่ไหมใครจะปิดคลิป
เมื่อกี้จะหารสามหารสามหารสามยัง
ใครจะปิดคลิป
ไปช่วยตัวเอง
หารสามมาหารสาม blaze rod มา ใส่เข้าไปในกล่องนี่เลย
ไปช่วยตัว
ในกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
ไปช่วยตัวเอง
ใส่เข้าไปทุกคนทุกคนมีอะไรใส่เข้าไป
ได้เลยใช้กันไปเลย
หารสาม
ใช้กันไปเลย
21 เดี๋ยว20เดี๋ยว21ปึ๊บ คนละ22เอาปะ
โอเคขอบคุณมากที่จริงผมฟาร์มได้แค่เซียนนะ
ไม่คุณฟาร์มได้เยอะแต่คนอื่นขโมยไปหมดเลย โอเคใครจะปิดคลิปใครจะปิดคลิปอย่าให้ผมปิดเลยผมแรปอะ
ใช่เหมือน PGaber เหมือน PGaber ครับมัน PGaber ที่ลาดเวลผมไปอ่ะ
<laughs>
มีใครจะปิดคลิปล่ะ
ใครจะปิดคลิป
อ๋อโอเคครับก็จบไปกับคลิป part นี้ที่โคตรวุ่นวายเลยนะครับ แล้ว
ครับ
ก็จำไว้นะ PGaber ก็ลาดเวลผมไปนะครับอย่าลืมไปเป็นการช่องเขานะ
<laughs> ผมผิดอะไร
นี่แล้วก็ผมจะแตกไปแล้วนะครับโอเคก็จบตรงนี้ไปทางการเลยครับบ๊ายบาย
คลิปเปิดปิดคลิปได้อย่างเท่เลยอะ
โอ้ย